สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาดูกันครับว่าใครมาเอ่ยนะครับอ้าว ป้ามาแล้วนะครับ ป้ามาแล้วนะ นี่นะครับ ป้ามาแล้วนะครับ FC นะครับ ป้ามาแล้วนะครับ ป้ามารถพี่เน่งนะครับนี่นะครับ อ้าว
นึกว่ารถคนเก่งนะยังไม่จือทะเบียนรถเลยนะ
นี่นะครับ หน้าป้ามาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราต้องจือทะเบียนรถไว้นะคะ
อ้าวลุงยังไม่ถึงบ้าน
ว่ารถใคร
ลุงยังไม่ถึงครับ ลุงยังไม่ถึงครับเพิ่งลงเลย
สรุปก็คือรถพี่เน่งรถ
ยังไม่ถึงบ้าน
รถพี่เน่งครับรถพี่เน่งนี่นะครับนี่นะป้าในที่สุดป้า
อ๋อรถ ลุงยังไม่มาป้ามาก่อน
อ๋อป้ามาก่อนลุงเนาะ
ลุงยังไม่มาเหรอ
ลุงยังไม่มานะครับ FC นะครับ
ป้ามาก่อนนะคะตาชาญ
ค่ะตาชาญป้าเข้าบ้านแล้วนะคะเนี่ยป้าเข้าบ้านแล้วค่ะ
แต่รถพี่เน่งนะผมก็นึกว่ารถใคร
เข้าบ้านแล้วค่ะ
ป้าก็เข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่นะครับ
ป้าเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรายังจำไม่ได้ใช่ไหมกับตัน
เมื่อกี้ไฟ
ป้าเข้าบ้านแล้วค่ะ
ปวดตัวแห้งเหรอ
ปล่อยปล่อย
กับตาชาญนะคะ
ปล่อยปล่อยครับ
แม่ยังจำทะเบียนรถพี่เน่งไม่ได้นะทีนี้ต้องจำแล้วทีนี้
มะพร้าวทำไมไม่มีใครเอาไปผ่ากิน
มะพร้าวอะไรคะป้า
จะได้ไม่
มะพร้าวอ่อน
กระถินไง
อ๋อมะพร้าวกระถิน
นั่งอยู่หน้าร้าน
มะพร้าวที่มาจาก
ไม่น่าจะหรอ
นี่นะครับป้า
ป้าบอกว่ามะพร้าวทำไมไม่มีใครไปกินนะคะตอนนี้นะคะ
กลับมาถึงแล้วนะครับ FC ทุกท่านนะครับนี่ป้าก็เข้าบ้านแล้วนะครับ
ป้าเข้าบ้านแล้วนะพักผ่อนนะคะป้า เข้าบ้านแล้วนะคะ
ใช่ใช่
ป้าบอกว่าทำไมไม่มีใครเอามะพร้าวไปกิน
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับหน้าบ้านกันนะครับ
นี่นะคะตอนนี้เราก็อยู่มอมๆแม่ๆป้าก็มาถึงแล้วนะคะ
นิกกี้จีบสาว
เนี่ยครับ
โอ้ย กัปตัน
<laughs> อิจฉาอิจฉา
ค่ะ
อิจฉานิกกี้เหรอ
ทำอะไรเนี่ย
นิกกี้มีแฟนแล้ว
เพราะว่า ป้านึกว่าลุงมาถึงแล้วเนาะแต่ว่าลุงยังมาไม่ถึงนะครับพี่น้องโอ้ยระวังรถเด้อ รถมารถมารถมา
รถมาแล้วเปรี้ยวเลย
อันนี้มั้งลุงนี่แหละลุงมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่
ใช่เปล่าครับใช่เปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่รถลุงนะครับลุงยังมาไม่ถึงนะครับ FC นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ
เราก็ ส่องทุกคันที่มานะคะที่จริงก็นู่นนะคะรถลุงจอดอยู่นู่น
นู่นรถลุงอยู่นู่น
ใบบุญใบบุญ
คันเก่าไม่อยู่นะคะคันเก่าไม่อยู่ สรุปแล้วลุงยังไม่มา
ก็ลุงยังไม่มาเนาะมาแต่ป้านะครับนะ
ใช่ค่ะ
มาแต่ป้าตอนนี้ป้าก็มาคนเดียวนะครับ
มาแต่ป้านะคะลุงยังไม่มานะคะ
ฝนก็ตกรินๆนะครับพี่น้อง
โอ้ยพรุ่งนี้จะเต้นกองยาวสนุกเนาะปวดเข่านี่
ตอนนี้เราก็ตากฝนกันอยู่นะคะนี่
<laughs>
เป็นไรนะ
ปวดเข่า
หรอ
ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะพรุ่งนี้เนาะ
ไปยายพาไปวิ่งพรุ่งนี้เอาไหม
เดี๋ยวจะเต้นกอง ยาวไม่ได้นะพี่น้อง
ไม่หนูจะไปเต้นกองยาวพรุ่งนี้หนูนี่ปวดนี้นี่
เอาเหรอ อย่าลืมเรียกด้วยเด้อเต้น
น้องหมอปวดเข่านะพี่น้อง
เฮ้ยยังเต้นได้
ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมก่อน
ฝนอย่าตกก็พอ
ห้ามตกนะซ้อมซ้อมซ้อม่
นี นะครับ
ซ้อมเต้นก่อนนะคะพี่น้อง
ขนาดแค่ซ้อมนะครับเนี่ย
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ต้นฮักด้วยนะครับสวัสดี
ซ้อมเต้นกองยาวพรุ่งนี้นะคะ
ครับผม
ครับ
ฝากช่องสมอนชาแนลด้วยนะเอ้า
คันนี้ใช่หรือเปล่าครับผม
ไม่ใช่หรอก
คันนี้ใช่เปล่า
ฝากช่องสมอนชาแนลด้วยนะคะ
ครับผมใครติดตามแล้วก็เลือกติดตามได้นะครับ
อ้าว
แล้วทำไมถึงต้องปิด
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เบรกไว้อยู่
เสียง ยายรู้นะ
<laughs> รู้
ยายรู้แม่รู้นะว่าปิดเสียงไว้
โอเคครับผม ลุ้นครับว่าคันนี้ใช่หรือเปล่านะ
นี่นะครับมาลุ้น
แม่ว่าไม่ใช่หรอ
น่าจะใช่นะ
มีไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวตีไหม
เนี่ยเห็นไหม
ผมว่าใช่นะ
ไม่
ใช่ค่ะ
อ้าวไฟเลี้ยวนะครับ
ลุงมาแล้วค่ะ FC
ไม่ใช่จริงด้วย
นะครับนี่นะครับ
จริงๆด้วย
ผมทายถูกเนาะ
นี่ลุงมาแล้วนะคะ
กับการทายแม่นนะคะ
นี่นะครับ
เราต้องหลบไหมนี่
เรียก
ลุงมาแล้วค่ะ
นะครับลุงมาแล้วนะครับลุง
ดูที่ลุง
วันนี้ก็มาด้วย
ดูนิกกี้ไปรับลุงด้วยนะคะนิกกี้
นี่นะครับมาแล้วนะคร
มาแล้วนะคะลุงมาแล้ว
ับลุงมาแล้วนะครับ
นิกกี้นิกกี้ระวังล้อรถนะนิกกี้นิกกี้ นิกกี้ ลุงเข้าบ้านแล้วนะคะ
ลุงพันธุ์นะครับลุงพันธุ์
ลุงพันขับเหรอ
ขับนะครับลุงพันธุ์เป็นคนขับนะครับนี่นะ
ลุงพันขับนะคะ
ลุงพันมากับลุงพลนะครับ
ครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ FC
ลุงพันขับลุงพล
น่าจะมีลุงพงไปด้วยสักคน
นะ
ขาดลุงพงเนาะ
พง
สามพอ
<laughs> ขาดลุงพงโอ
ถามพอพอดี้นะ
ย
เดี๋ยวดูก่อนมีลุงพลหรือเปล่า
ลุงพันลุงพลนะ
น่าจะมีนะคิดว่า
มีครับม
ลุงพลีนะคะ
ลุงพลนั่งครับลุง
ใช่
อ๋อ
พันธุ์ขับ
ลุงพลเอ้ยลุงพันขับให้ลุงพลนะครับ
นายพันขับให้นายพล <laughs> นี่นะครับก็อย่าลืมเข้ามาช่องต้นฮักด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs>
เข้าไปแล้วก็ออกมานะครับ
สัก3 นาทีแล้วออกผมจะไม่ว่าเลยนะครับ
ลุงพันกับลุงพลมา
นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับ
พันขับรถให้ลุงพล
เข้าในด้วยเด้อ
ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
ลุงก็มาถึงก็เข้าบ้านแล้วนะคะ
โอ้อากาศแบบนี้มันหนาว
อากาศน่าหลับมากเลยครับพี่น้อง
ลุงพันธุ์ ครับลุงพันธุ์ลืมกระเป๋าไว้เปล่า
ลืมครับ
ผมว่าหาตัวเจ้าของไม่เจอ
ใครบอกว่าเป็นของลุงยายสมรบอก
อยู่ที่ผมนี่
ยายสมรจำได้
ผมเก็บไว้ให้แล้ว นี่นะครับ ก็ขอ
ลุงพลก็เข้าไปพักผ่อนแล้วนะครับ
ตอนนั้น
ลุงพล
บอ
พี่น้องครับ
เข้าพักผ่อนแล้วนะครับนี่นะครับผม
กว่าไม่รู้ว่าของใครยายบอกว่าของไทยบ้านนอกเด้อยายบอกอย่างนี้นะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะหลับฝันดีนะคะ
แต่มันคุ้นมากมันมีหลายช่องแล้วก็อยู่วนเวียนอยู่ตรงนั้นนะ
ไม่ของไทยบ้านนอกเพราะว่าเขาขึ้นรถยายตอนกลางวัน
พี่ไทยป้านอกยังไม่ออกมาเนาะ
เขาไปฝากไว้ยายเลยจำได้
หรือเราจะล็อกรั้วเลยดีไหม
โอ้ลุงพันมีข้าวมาด้วยนะพี่น้อง
โอ้ลุงพันธุ์นะครับมีข้าวมีโค้กด้วยนะครับทั้งข้าวและโค้กทั้งโค้กและข้าว
โอ้ โคกด้วยนะ
ลุง
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาไปฝากใครเนาะ
นะคะหลับฝันดีนะคะพรุ่งนี้ไปร่วมบุญด้วยกันนะ
ตาครับผมฝากกุญแจ
คะ
ตอนนี้ก็ได้กี่นาที4 นาทีแล้วครบแล้ว
ลุงพันก็กุญแจไป
กดไลค์กดแชร์สมอนชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้
ให้ กับตาชาญนะครับนะ
นะครับลุง
นะคะ
เก็บไว้นะครับพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์สมอนชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ตาชาญเก็บกุญแจไว้นะครับลุงพันธุ์ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ
4 นาที
โอ้ยฝนตก
ครับผม
แล้วนะคะ
หำเหมือนแต่มองกระเป๋าผม
ครบ 4 นาทีแล้วพอ
<laughs> ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม ก็ทำการปิดประตูเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะ
นี่นะครับปิดประตูแล้วนะครับ FC นะต้นฮักก็ปิดประตูแล้วนะครับ
เนี่ยน่าจะลืมใช่ไหม
นี่ครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับนึกยังไงครับลุงถึงไม่เอา กระเป๋าไปครับ
ลืมครับ
ลืมนะครับ
อ๋อลืมอ๋อลุงพันธ์ลืมกระเป๋าไว้เหรอครับ
ครับผม
เขาต้องคิดดอกเบี้ยนะครับนะ
ได้
ส่ง FC มาให้
ไม่ต้องเอาดอกนะเอาหมากไปเลยเหนียวเอาหมาก
ไม่ เอาดอกเบี้ยเยอะ
เอาหมากไปเลยนะครับ
ลืมเปล่า
ไม่เอาดอกเบี้ยเยอะครับขอแค่ ให้ FC มากดไลค์ให้นะครับขอบคุณครับ
ครับผม
มีของฝากนะครับ
โอ้ย
อันนี้
ลุงพันธ์
ของฝาก
นั่งของเพื่อนหน่อย
นะครับเดี๋ยวขอนะครับคลิปนี้นะครับก็ขอลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ลุงพันธ์กลับไปพักผ่อน
ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่
อิ่มมากเลยคน
เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นะครับขอขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะ
ว่าอิ่ม
ตกโปรยๆแบบนี้นะครับผมลุงพันธ์
ครับผม
ได้อะไรเนี่ย
ครับ
ได้ของกิน
โอ้อันนี้มันกินบ่เมิดแล้วผมห่อมาผมเสียดาย
อ๋อ โอเคครับผมไปเราก็
นี่นะครับ
ไป
พักผ่อนกันเนาะ
ไป
สำหรับคลิปนี้ก็
ครับผมขอบพระคุณ
ครับผม
จบแล้ว
นะครับลูก
นะครับก็ก่อนจะลงคลิปนะครับเดี๋ยวก็ไปเอากระเป๋าให้ลุงพันธุ์ด้วยนะครับนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าให้ลุงพันธุ์ด้วยนะครับนะก่อนจะลงคลิปนี้นะครับ
ลุงพันก็พี่ต้นฮักเก็บไว้ให้นะพอดีลุงพันลืมนะครับ
พอดีตอน ครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวไปเอากระเป๋ากันนะครับ
ตอนไปผัดรีบเนี่ยจังหน่อย
ครับลุงพลนะครับนะ
นี่นะครับนะเดี๋ยวไปเอากระเป๋าให้ลุงพันธุ์กันนะครับเพราะว่า ก่อนจะลงคลิปนะครับ ว่าเอ๊ะกระเป๋าใครเอ่ยนี่นะครับ
เธอทำไมมานอนดูอะไรแม่เธอจะกลับแล้ว ไปจากเด้อ มาเบิ่งมานอนเบิ่ง ผู้ใดมาลืมไปเลยนี่
นี่นะครับนี่นะครับเอากระเป๋านะครับคืนนะครับนี่นะครับหาตัวเจ้าของเจอแล้วนะครับกระเป๋า นี่นะครับนี่นะครับขอบคุณนะครับนี่ครับขอบคุณครับนี่ที่ นะครับผม
รายการแล้ว
เนี่ยก็คือวางลืมไว้ตรงนี้นะครับวางลืมไว้ตรงนี้นะครับวางลืมไว้ตรงนี้นะครับ นะครับผมก็ว่าเอ๊ะจะว่าทำไมใครเขาลืมไว้นะครับนี่นะครับหาตัวเจ้าของเจอแล้วนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับนะ ตอนนี้ก็กลับกันหมดแล้วนะครับ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับสนับสนุน ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น TP Skin ไลแม็กแล้วก็ยงเหิงนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ นี่นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับตาก็ มานะครับ มาอยู่ดูที่หน้าบ้านลุงกันนะครับตอนนี้นะครับ แต่พรุ่งนี้ก็จะเตรียมไปทำบุญแล้วนะครับก็ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ